สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมารีวิว QiYi X-Man Tornado V2M Limited Edition ไปรับชมกันเลยครับ ในคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ ผมได้ทำการแกะกล่องเจ้ารูบิกรุ่นนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทุกคนสามารถไปดูได้นะครับ ว่าภายในรูบิกรุ่นนี้เขาแถมอะไรมาให้บ้าง แต่ในวันนี้ผมจะมารีวิวว่ารูบิกรุ่นนี้สามารถปรับแต่งอะไรได้บ้าง มีความพิเศษอะไรยังไงบ้าง ไปรับชมกันเลยครับ แต่ก่อนอื่นผมต้องขออนุญาตย้ำอีกครั้งนะครับว่ารูบิกรุ่นนี้รุ่นธรรมดาเป็นรูบิก flagship ที่ขายดีที่สุดของ QiYi ในรอบ 3 ปีหลัง ดังนั้นเรื่องคุณภาพไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับ ใช้งานได้ดีแน่นอน งั้นเรามาเริ่มกันที่เครื่องมือที่ใช้ในการปรับแต่งกันเลยครับ เครื่องมือมีเพียงแค่เจ้าไขควงตัวนี้ ก็สามารถทำได้ทุกอย่างแล้วครับ เพราะมันเก็บซ่อนไว้ถึง 3 หัวภายใน หัวส่วนใหญ่ที่ใช้ในการปรับแต่งก็คือตัวนี้ใช้ในการปรับแต่งส่วนคอ และตัวนี้ ใช้ในการปรับแต่งส่วน edge ครับ วิธีการเปลี่ยนก็ง่ายมากครับ ตรงตูดจะมีแม่เหล็กอยู่ เมื่อเราแกะตัวนี้ออก ข้างในนี้ก็จะมีแม่เหล็กเหมือนกัน สามารถใช้ดูดกันได้ครับ ในขั้นถัดมาเรามาดูกันที่ภายนอกของตัวรูบิกดีกว่าครับ ภายนอกจะเป็นสีฟ้า ส่วนภายในจะเป็น primary หรือสีขาวนั่นเองครับ แต่ว่ารูบิกรุ่นธรรมดาหรือ X-Man Tornado เนี่ย ภายในจะเป็นสีดำต่างจากตัวนี้ครับ ในส่วนของ corner ของตัวรูบิกนะครับ จะเห็นได้ว่าภายในมีลักษณะคล้ายๆใยแมงมุม ตามภาพนี้เลยครับ แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยส่วน corner แตกต่างกันไปตามรุ่นและตามแบรนด์นะครับ ยกตัวอย่างเช่นของแกนเนี่ยภายในจะเป็นรังผึ้งครับ ในขั้นถัดมาเรามาเริ่มการปรับแต่งกันเลยดีกว่าครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นส่วนเอจหรือส่วนชิ้นขอบของมัน จะเห็นได้ว่ามีช่องอยู่ และสามารถใช้เจ้าอุปกรณ์ชิ้นนี้ใส่เข้าไปได้นะครับ เมื่อดูใกล้ๆเนี่ยจะเห็นว่าตรงนี้จะเป็นเครื่องหมายบวก และตรงนี้จะเป็นเครื่องหมายลบ เมื่อเรายิ่งหมุนเข้าใกล้บวกมากเนี่ย ความแรงแม่เหล็กจะยิ่งเพิ่มครับ แต่เมื่อหมุนไปลบเนี่ย ความแรงแม่เหล็กจะลดลง และสามารถใช้ตัวเครื่องมือชิ้นนี้หมุนได้นะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ หมุนแบบนี้ครับ ในขั้นถัดมาเรามาเริ่มกันที่การปรับแต่งคอและสปริงของเจ้ารูบิกรุ่นนี้กันเลยครับ จะเห็นได้ว่าภายในมีสีสันสวยงาม ในแต่ละสีจะหมายถึงแต่ละตัวเลขครับ แต่ผมคงต้องบอกให้ทุกคนระวังเรื่องการใส่กลับด้วยนะครับ เมื่อเราจะใส่ตัวฝากลับ ไม่ได้ใส่ด้านไหนก็ได้นะครับ หากใส่ด้านนี้มันจะไม่สามารถปิดได้สนิท เราต้องดูถึงช่องตรงนี้ด้วยครับ ช่องตรงนี้ ต้องให้ตรงกับด้านที่มี แท่งตรงนี้ขึ้นมาครับ มันถึงจะใส่ได้ลงล็อก ระวังกันด้วยนะครับ ในเรื่องของการปรับนะครับ จะเห็นได้ว่า มีวงนอกและวงใน วงนอกเนี่ย จะเป็นการปรับเกี่ยวกับความตึงของสปริงครับ ยิ่งเลขเยอะ ตัวสปริงจะยิ่งตึงมาก ส่วนภายในเนี่ย จะเป็นเกี่ยวกับระยะห่างจากแกน หรือว่าความแน่นของตัวรูบิกนั่นเองครับ ยิ่งภายในเลขเยอะ เลขตรงนี้นะครับ ยิ่งภายในเลขเยอะ จะยิ่งแน่นขึ้นครับ ในส่วนของวิธีการปรับวงนอก หรือความตึงของสปริง เราจะดูว่าตัวเลขไหนที่ตรงกับช่องนี้ครับ ช่องว่างตรงนี้ อย่างเช่นตอนนี้เลข 3 ตรงกับช่องว่างตรงนั้น แสดงว่าตอนนี้ความตึงของสปริงอยู่ที่ระดับ 3 ครับ ในเรื่องของวิธีการปรับนะครับ เอา2ง่ามนี้นะครับ ให้ตรงกับวงกลม และปรับโดยการหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ ตอนนี้เลข 4 ตรงกับช่องตรงนี้แล้ว ดังนั้นตอนนี้ ความตึงของตัวสปริงอยู่ที่ระดับ 4 ครับ ในส่วนของวิธีการปรับวงในนะครับ วงในนั้น เราจะดูไม่เหมือนวงนอก เพราะวงใน เราจะดูตามช่องวงกลมตรงนี้เลยครับ อย่างเช่นตอนนี้ วงในอยู่ในระดับ 3 แต่วงนอกอยู่ในระดับ 4 นะครับ การปรับวงใน คือการหมุนทวนเข็มนาฬิกา เช่นแบบนี้ครับ ตอนนี้วงในอยู่ที่ระดับ 4 หมุนทวนเข็มนาฬิกาอีก ตอนนี้วงในอยู่ที่ระดับ 5 ครับ ดังนั้นตอนนี้ ความแน่นของตัวรูบิก หรือระยะห่างจากแกนของตัวรูบิก อยู่ที่ระดับ 5 ครับ หากสมมติตอนนี้ผมอยากปรับเป็น 2 3 นะครับ วงนอกเป็นเลข 2 วงในเป็นเลข 3 เราจะทำอย่างนี้ครับ ตอนนี้วงนอกอยู่ที่เลข 4 หากเราอยากปรับเป็นเลข 2 เราต้องหมุนตามเข็มนาฬิกาครับ และวงในหากเราต้องการเป็นเลข 3 หมุนทวนเข็มนาฬิกาครับ จะเห็นได้ว่า วงนอกตรงกับช่องว่างแล้วเป็นเลข 2 และวงในที่ตรงกับวงกลมคือเลข 3 ครับ จะเห็นได้ว่ารูบิกลูกนี้ปรับได้ง่ายมากๆเลยนะครับ และหากเรามาดูที่แผ่นที่แถมมากับตัวรูบิก จะเห็นได้ว่าสามารถปรับได้ถึง 25 แบบด้วยกันเลยนะครับ ในส่วนของคอ แต่ส่วนตัวผมชอบตรงแถวๆนี้มากที่สุดครับ คือผมคิดว่าความแน่นไม่มากจนเกินไป และความตึงของแม่เหล็กไม่มากจนเกินไปครับ และหากถามว่าเรื่องความแน่นมีความสำคัญยังไง ผมจะอธิบายถึงจุดที่แตกต่างอย่างเห็นได้ชัดให้ฟังครับ ในตอนนี้ ความตึงของสปริง อยู่ที่ระดับ 1 หรือตึงน้อยที่สุดนั่นเองครับ ในขณะที่ ความแน่นอยู่ที่ระดับ 5 หรือมากที่สุดครับ หากมองถึงการ corner cut เกิน 45 องศามานิดนึง มันจะไม่สามารถกดได้ในทีเดียวครับ แต่หากผมปรับ ให้ความแน่นของตัวรูบิก ไปอยู่ที่ระดับหนึ่ง นี่นะครับ จะสามารถกด 45 องศา ได้สบายมากเลยครับ เกิน 45 องศามานิดนึง สามารถกดได้สบายมากครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวรูบิกตัวนี้ ส่วนตัวผมมองว่าเป็นรูบิกที่น่าสะสม และน่าใช้ฝึกใช้เล่นมากๆเลยครับ เป็น flagship ที่สามารถสู้แบรนด์อื่นๆได้เลย มีเพียง 1,200 ลูกเท่านั้น เพราะเป็นลูก Limited Edition ทุกคนสามารถไปสั่งซื้อได้ที่ร้าน CANDYspeed เลยนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ ขอบคุณครับ